กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นี่ ภายในนะต้องบอกว่ารถคันนี้ที่ผมกำลังจะพาคุณผู้ชมมาดูนะ เป็นรถที่ราคาแพงที่สุดในรถปิกอัพตกลงมันดีหรือไม่ดีแพงที่สุด <laughs> บางคนบอกว่าถ้าจะซื้อทั้งทีขอแบบที่สุดไปเลยนะเป็นคันนี้แน่นอนบางคนเห็นด้านบนคิดว่าเอ้ยเป็น X Series หรือเปล่าจริงๆ คันนี้เป็น V-Cross นะครับราคา 1,219,000 บาทนะครับแล้วก็คันนี้ เป็นสีขาวมุกด้วยก็ต้องบวกเข้าไปอีก 7,000 นะครับเดี๋ยวเซลต้นพาไปดูว่าเขามีอะไรดี มันสวยยังไงทำไมราคามันถึงได้แพงกว่าเขาเพื่อนเลยนะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เรามาเริ่มตั้งแต่กุญแจกันเลยนะคุณผู้ชมซึ่งดูที่ปุ่มเขาครับจะมีปุ่มโค้งๆ1ปุ่มปุ่มล็อกปุ่มปลดล็อกนะครับมันคืออะไรรู้ไหมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะเขาสตาร์ทเครื่องยนต์จากด้านนอกได้กดปุ่มล็อกหนึ่งทีครับปั๊บแล้วกดปุ่มนี้แช่ไว้นิดนึง สังเกตพอมันมีไฟกระพริบเราปล่อยเลยก็ได้ เห็นไหม สตาร์ทเพื่ออะไรนะครับทำความเย็นฮะเผื่อบางทีจอตากแดดนะครับแต่อย่าลืมนะว่าก่อนที่เราจะลงรถเราต้องไม่ปิดแอร์นะครับเพื่อที่เราสตาร์ทแบบนี้แอร์จะได้ทำงานเวลาเข้าห้องโดยสารก็จะได้ไม่ร้อนมากนะครับหรือถ้าทิ้งไว้สักพักนึงอาจจะเย็นได้เลยนะครับ สำหรับตัวล็อกปลดล็อกของเขาที่กุญแจรีโมทไม่พอนะรุ่นนี้ตรงมือเปิดประตู นี่ สามารถปลดล็อกได้ด้วยนะครับฉะนั้นในเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยกุญแจเนี่ยเก็บใส่กระเป๋าไว้เลยนะครับไม่ต้องเอาออกมาขายไม่ต้องเอาออกมาสตาร์ทเพราะว่าเขาเป็นระบบปุ่มสตาร์ทนะฮะ สำหรับคันนี้แน่นอนครับเป็น V-Cross นะครับคุณผู้ชมซึ่งราคาบอกไปแล้วต้นคลิป 1,219,000 ไม่มีปิกอัพแพงกว่านี้แล้วในของ Isuzu นะครับ กระจังหน้าด้านบนเขาเป็นสีเทาด้านล่างเป็นโครเมียมดำแบบนี้นะครับแล้วก็มีชายล่างต่อเพิ่มขึ้นมาเพื่อความสวยงามนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามี4จุดนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหน้าของเขาเนี่ยจะตรวจจับวัตถุที่อยู่ใกล้ตัวรถแล้วแจ้งเตือนหรือเวลาเข้าจอดด้านหน้าชิดมากน้อยแค่ไหนเขาก็จะแจ้งเตือนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วปัจจุบันนะครับต้องบอกว่านี่ นอกจาก2สายตาที่มองถนนของคนขับนะครับยังมีกล้องนะครับ2ตัวด้านหน้าที่เป็นกล้องเอาไว้ตรวจจับวัตถุที่อยู่ด้านหน้าตัวรถเราเพราะว่ารุ่นนี้นะ เขามีระบบ แจ้งเตือนก่อนชนมีระบบเบรกอัตโนมัติมีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนต่างๆนานานะครับซึ่งรุ่นนี้มีหมดแล้วก็ที่สำคัญนะกล้องตัวนี้นะครับมีมาให้เป็นกล้องคู่ถึงได้บอกว่า2ตาเพราะว่าเขาสามารถที่จะมองในมุมกว้างได้ดีกว่ากล้องตัวเดียวนะครับคุณผู้ชมนะ ชุดแต่งนะครับคิ้วซุ้มล้อสำหรับเจ้าตัว V-Cross เนี่ยเพิ่มความดุดันในสไตล์ออฟโรดเขามีมาให้เห็นไหมนะครับก็จะเป็นทรงดีไซน์แบบนี้เป็นสีเทาตัดกับสีตัวรถนะครับล้อแม็กสีดำนะครับเป็นแม็กขอบ 18 ยาง Bridgestone ซึ่งยางเนี่ยเป็น HT High Terrain ซึ่งจะเหมาะกับถนนดำนะครับลุยได้นะครับแต่ถ้าสมมุติเปลี่ยนยางเป็นบั้งใหญ่เป็น AT ก็จะดีกว่านี้หรือเป็นแบบยางดอกลุยๆไปเลยก็ยิ่งดีกว่านี้อีกนะครับคุณผู้ชมล้อแม็กเป็นสีดำออกดำด้านเอาจะไม่เชิงดำแบบดำเลยนะคุณผู้ชมมันจะออกเทาเทาเทาดำประมาณนี้นะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกแน่นอนตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรก มีมาให้ครบ นะครับ V-Cross เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตัวกระจกมองข้างของเขาเนี่ยไม่ได้ทำมาเป็นสีเดียวกับตัวรถเพราะถ้าเราเห็นตัว Highlander หรือตัว X Series ต่างๆเนี่ยกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่สำหรับเจ้าตัว V-Cross นะคิ้วซุ้มล้อกระจกมองข้างมือเปิดประตูเขาจะทำมาเป็นสีเดียวกัน นะครับทำมาเป็นสีเดียวกันเห็นไหมเพื่อให้มันดูเป็นชุดแต่งที่เป็นโทนสีเดียวกันดูแล้วไม่หลอกตารวมไปถึง ตรงหัวของบันไดตรงนี้ด้วย นะครับ มีราวหลังคามาให้นะฮะสำหรับรุ่นนี้มีราวหลังคามาให้ นะครับกันศาสตร์จานรองมือเปิดเราก็คุมโทนติดสีดำให้ลูกค้าทั้งหมดเพื่อให้มันตัดกับเจ้าตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับเพื่อให้ตัดกับเจ้าตัวคิ้วซุ้มล้อ นี่โลโก้ V-Cross ของเขานะครับ ฝากระบะด้านท้ายนะครับชุดนี้ผมจะเรียกว่าอะไรดี <laughs> จะ roll bar ก็ไม่ใช่นะครับมันเรียกว่าอะไรดีอ่ะเอาเป็นว่าขอบกระบะตรงนี้แล้วกันนะครับซึ่งเป็นชุดแต่งของเจ้าตัว V-Cross เนี่ยเขามีมาให้นะครับก็ทำมาเป็นสี two-tone ด้านบนสีเทาด้านล่างสีเดียวกับตัวรถ นะครับมีโลโก้ที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของระบบ 4x4 Diff Lock มีมาให้นะครับไฟท้าย LED นะครับเห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงโทนสีในเรื่องของ คิ้วซุ้มล้อหรือมือเปิดด้านข้างนะครับรวมไปถึงมือเปิดด้านหลังนะครับอาจจะมองไม่เห็นในด้านข้างแต่เขาก็ทำมาเพื่อให้มันเป็นแบบเดียวกันนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับมีมาให้อีก4จุดนะครับคอยตรวจจับวัตถุที่อยู่ใกล้ตัวรถและที่สำคัญยังทำงานมากกว่านั้นเวลาเราถอยจอดนะครับแล้วมีรถวิ่งผ่านจากด้านหลังนะครับเซ็นเซอร์จะทำการแจ้งเตือนเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับฉะนั้น จะบอกว่าไม่ว่าจะเดินหน้าเข้าจอดหรือถอยหลังเข้าจอดนะครับสำหรับ V-Cross รุ่นนี้นี่เขาตอบโจทย์ในเรื่องของความปลอดภัยช่วยผู้ขับขี่ได้ดีมากนะครับ แผงประตูนะครับด้านหลังหรือด้านหน้าเขาจะให้โทนสีเดียวกันมานะครับเห็นไหมตรงนี้ก็จะออกสีน้ำตาลเดินได้น้ำตาลให้อารมณ์เหมือนลุยดินลุยโคลนอะไรประมาณนี้นะฮะ หุ้มหนังมาให้บุนุ่มมาให้ ครอบระบบการใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นกระจกไฟฟ้าเนี่ยเขาจะทำเป็นสีดำ piano black มาให้แล้วก็นี่ ที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชม วางได้จุใจแน่นอนนะครับ แอร์แถวหลังรุ่นนี้มีมาให้เห็นไหมนะครับมีช่องเสียบ USB สำหรับเอาไว้ ชาร์จโทรศัพท์ไม่ใช่ฟังเพลงนะสำหรับช่องด้านหลังตรงนี้เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์นะครับนะ เดี๋ยวไปดูที่ด้านหน้านะครับต้องบอกว่าระบบการใช้งานที่ครบๆจะมาอยู่รุ่นนี้ทั้งหมดรวมไปถึงระบบขับเคลื่อนนะครับเห็นไหมที่ผมบอกว่าเมื่อกี้โทนสีของด้านหลังเขาก็จะทำให้ด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังคูลแม็กนะครับแล้วก็สีเบาะนี่จะเป็นลักษณะนี้น้ำตาลดำ นะครับเห็นไหมขอบจะเป็นน้ำตาลมีตัดน้ำตาลเข้ามาเพื่อให้มันได้อารมณ์ของสไตล์ออฟโรดนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ8ทิศทางยกขึ้นยกลงเดินหน้าถอยหลังแล้วก็พนักพิงใต้หัวเข่าตรงนี้นะครับสามารถที่จะ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ แน่นอนระบบป้องกันการลื่นไถลเอาตัวล้อฟรีมีมาให้แล้วก็ระบบนี่ครับดับเครื่องยนต์อัตโนมัติมีมาให้ Cruise Control รุ่นนี้เป็นแบบเบรกตามคันหน้าชะลอความเร็วตามคันหน้านะครับหรือ Adaptive Cruise Control รุ่นนี้มีมาให้นะครับเร่งความเร็วตามค่าที่ล็อกไว้พอคันหน้ามา ช้าเราก็เบรกตามนะครับมีให้หมดนะครับ วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมีมาให้นะครับแล้วก็นี่เป็นปุ่มสตาร์ทกลมๆอยู่ตรงนี้ นะครับส่วนกลมๆตัวนี้คือระบบขับเคลื่อนนะครับสามารถเข้าขับ2ล้อเร็ว4ล้อเร็วแล้วก็4ล้อช้าเอาไว้ลุยได้นะครับมีระบบช่วยลงเขาลงทางลาดชันระบบ diff lock มีมาให้ ส่วนคันเกียร์แน่นอนครับในเกรดตัว M เนี่ยต่อแม้ให้เป็น V-Cross นะเขาก็ไม่มีเกียร์ธรรมดาในตัว M นะฉะนั้นเกียร์ M ทุกรุ่นตัว M ทุกรุ่นนะจะเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดนะครับ นี่ตัวจอนะครับแสดงผลอยู่ที่9นิ้วนะอันนี้เต็มจอนะครับมองกล้องได้ชัดอย่างแน่นอนนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้นะครับสามารถที่จะเพิ่มความแรงลมนะครับลดความแรงลมตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ได้ คอนโซลเป็นสีดำ piano black โทษทีนะครับคันนี้คอนโซลมันจะดำเฉพาะตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาล จะไม่ได้ดำทั้งหมดนะครับแต่เส้นสายเนี่ยก็จะมีน้ำตาลมายาวถึงตรงนี้แล้วก็คอนโซลจะบุนุ่มหุ้มหนังมาให้นะครับเดินด้ายสีน้ำตาลนะครับคุณผู้ชมแล้วก็นี่ครับ กระจกมองหลังตัดแสงได้นะครับ ส่วนที่บังแดดแน่นอนครับทั้งสองฝั่งของ Isuzu ตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้นะมีกระจกมีไฟมาให้นะครับถุงลมนิรภัย6จุดนะครับด้านหน้า2แล้วก็ด้านข้าง ข้างละ2นะครับก็คือมีตรงม่านถุงลมกับด้านข้างด้วยนะครับผมนี่ต้องบอกว่าถ้าท่านใดชอบนะครับความเป็นตัวตนชุดแต่งของ V-Cross แล้วก็นึกถึงเวลาที่เราจะเดินทางแล้วไปได้ทุกเส้นทางก็ต้องนี่แหละ V-Cross นะครับและเกียร์ออโต้ก็จะมีในรุ่นของเกรด M ให้เลือกเท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับโอเคครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ